บรรยากาศชวนนอนเนาะ ฝนก็ ไม่หยุดสักทีอ่ะตัดให้สะอาดจันเจ้าจัดให้ยายใหม่ หนาวไหม โอ้ยทำคือเนาะตัวเอง โอ้กล้วยกินได้ กล้วยตายาย กล้วยยายนะกินได้ ยาย ขออนุญาตนะคะ คุณยายไตยายไต ขออนุญาตถ่ายทำด้วยวันนี้และก็ขอให้ พรลูกหลานให้มีแต่ความสุขความสบาย อย่าเจ็บอย่าไข้เนาะคนที่มาช่วยงานที่มากางเต็นท์เด็กๆ รวมทั้งจันเจ้าด้วย ให้มีความสุข ได้ดูความลำบากนะคะ ความลำบากของแต่ละคนในวันนี้ เห็นไหม ลำบากจริงๆ กว่าจะได้คลิปมาฝากแฟนๆ ฝากคุณผู้ชม
ท่านทดลองเราอยู่ จะทดลอง
เลยไม่ขาดสายเลยแต่ว่าพญานาคอาละวาดแน่นอนเลย
ความพยายาม ความพยายามของเราจะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ เป็นที่เป็น นี้ก็อยากให้ท่าน มาแล้วก็ ปังๆให้กับ FC ของเราทุกคนนะครับวันนี้เรา
ลมไม่ได้ช่วยอะไรเลย
โอ้ยฝนตกจริงๆท่วมแล้ว ท่วมศาลยายไตแล้วนี่
โอ้ยโชคดีแล้ว เก็บเงินได้บาทนึง
ไหน เออ ตกหนักมากเลย คุณผู้ชมตกหนักจริงๆ หน้าศาลยายไตก็จะท่วมแล้วล่ะตอนนี้
ไปอยู่ข้างในวัดรอข้างในวัด ไปรอข้างใน
วันนี้มาแก้บนนะ
ใช่มาแก้บน
ก็บรรยากาศฝนตกตั้งแต่เช้านะครับบรรยากาศฝนตกตั้งแต่เช้า
ค่ะ
ตกตั้งแต่เมื่อคืน
ตั้งแต่เมื่อคืน
แต่เมื่อคืนจนถึงปัจจุบันนี้
ค่ะตกตั้งแต่เมื่อคืน 6 ทุ่ม
ยังไม่หยุดเลย
ท่านอยากได้ชุดสีแดงนะครับ ท่านอยากได้ชุดสีแดงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ชุดสีแดง นำชุดสีแดงกับผลไม้นะครับ มาถวายท่านนะครับ วันนี้
แม่ก็จัดเตรียมเป็น2ชุดนะลูกอีกชุดหนึ่งก็ถวายย่าไตเนาะอีกชุดหนึ่งก็ถวายแม่ตะเคียนคือทำเป็น2ชุด
อ๋อ อ๋อ
จ้ะเดี๋ยวทำที่นี่เสร็จแล้วก็ไปถวายย่าที่นู่นอีก
ก็อันนี้เรามา ทำมาสองชุดนะครับ
ทำมา2ชุด
ของที่เป็น อ๋อ อาจจะได้บวงสรวงใหญ่นะ
เนาะ
อืม
คะเฮงๆรวยๆทุกท่านค่ะ
ถ้าเราถูกกัน 3ตัวตรงๆวันนี้แม่จะขอ3ตัวตรงๆ
วันนี้คุณแม่บอกว่าจะให้3ตัวตรงๆเลยนะคะ
ค่ะ หวยฮานอยเนาะ
ค่ะ
ขอ
เราจะได้มาทำพิธีบวงสรวงกัน มาเปิด
กลางสายฝนนะครับวันนี้
แผ่นดินธรณีแห่งนี้ให้เป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์กัน รับรับฟังรับชมนะเจ้าคะแม่ลูกก็ขออนุญาตลงมาด้วย สดับรับฟังนางรำและก็นำโชคด้วยเถิดนะเจ้าคะ
จะดูว่าพลังธูปที่จุดกลางสายฝนนะครับ จะดับตอนไหนนะครับ พาท่านไปดูนางรำนะครับ ว้าว
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมข้าแต่องค์เทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลโอมข้าแต่องค์พระแม่ธรณีข้าแต่องค์พระอินทร์พระองค์พระพรหมพระยมพระการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ปกปักรักษาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ข้าแต่องค์ย่าไตรเจ้าขาภูมิเจ้าที่เจ้าทางหนอก็ดีองค์พระแม่เจ้าตะเคียนทองหนอก็ดีวันนี้ลูกแม่ครูวิลาสินีได้มาทำพิธีแก้บน ที่ลูกได้บนบานศาลกล่าวกับองค์ย่าตะเคียนไว้ว่าหากมีลูกมาขอโชคก็ขอให้ลูกได้โชคเมื่อลูกได้โชคแล้วลูกจะนำชุดไทยสีแดงมาถวายแม่พร้อมทั้ง หมากพลูและพร้อมทั้งผลไม้9อย่างของมงคลวันนี้ลูกก็ได้นำมาทำตามสัญญาแล้วเจ้าค่ะ ลูกขออัญเชิญองค์เจ้าแม่ตะเคียนทองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดีผู้ปกปักรักษาอยู่ในยานบารมีณต้นตะเคียนทองแห่งนี้จงได้โปรดรับของไหว้ของกราบไหว้สักการะจากแม่ครูแล้วด้วยเถิดนะเจ้าคะหากแม้ท่านรับแล้ววันนี้ลูกจึงได้อยากใคร่ขอโชคจากแม่ต่ออีกเหมือนเดิมในวันนี้เป็นวันที่18เลขฮานอยเจ้าค่ะลูกจะขอ3ตัวตรงๆเพื่อจะได้นำเงินมาถวาย ทำพิธีกรรมเปิดแผ่นดินแห่งนี้ให้เป็นธรณีอันศักดิ์สิทธิ์ คราวหลังนี้ที่ลูกจะมาขอก็คือหากแม่ลูกได้ประสบความสำเร็จนะเจ้าคะย่าจ๋า ลูกจะมาทำพิธีบวงสรวงแม่ตะเคียนให้ที่นี่จะมาทำพิธีเปิดธรณีที่นี่ให้แก่ย่าเจ้าตะเคียนทองนะเจ้าคะย่าจ๋าลูกได้นำผลไม้และหมากพลูพร้อมทั้ง เจ้าค่ะนำชุดไทยมาด้วยเจ้าค่ะ เป็นสีแดงที่ย่าอยากได้ไงเจ้าค่ะ ลูกนำมาให้แล้วนะเจ้าค่ะนำมาถวายแล้ว ลูกหลานทุกคนที่เขามีโชคชัยเมื่อวานนี้ ทุกคนต่างมีสัจจะ ใช่เจ้าค่ะ ทุกคนต่างมีสัจจะทุกคนก็ต่างมีคำมั่นสัญญา ก็เลยได้นำมาถวายย่าในวันนี้ย่าจ๋าวันนี้ลูกขอโชคใหญ่นะคะ ขอให้ได้3ตัวตรงๆ ขอให้ฮานอยที่จะออก ใน เวลา 16:30 น.ก็ดี หรือ อ๋อไม่ใช่สิ 6 โมงเย็นใช่ไหมลูก
พูด
6 โมงเย็นเนาะ 6 โมงเย็น 15 นาที แล้วก็ 1 ทุ่ม 15 นาทีของวันนี้ ขอให้เขาได้โชคใหญ่ ขอให้เขาได้ถูก ขอให้ธูปที่อยู่ในมือของลูกนี้จงอยัมมทันตาด้วยเถิดนะเจ้าคะ ขอให้ศักดิ์สิทธิ์ยะนะมหาสำเร็จ ขอให้ศักดิ์สิทธิ์ยะนะมหานีนักแรขอให้ศักดิ์สิทธิ์โอมยะมหานาคสำเร็จ ขอให้สำเร็จทุกประการทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกได้ทำในวันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มงคลชัยยิ่งขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวาอารักษ์เทวดาก็ดีผู้ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้จงมาอำนวยอวยชัยให้พิธีกรรมที่ลูกทำวันนี้จงยะมหานาคสำเร็จด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะโอมนะมะอะสาธุสาธุสาธุภวันตุเม อยัมมทันตานะเจ้าค่ะ ย่าจ๋าวันนี้ลูกนำชุดมา
วันนี้นะครับเราก็มาเจอคนที่
คนที่ดวงดี
ดวงดีวันนั้นที่ถูได้อะไรนะ083 เนาะที่ได้083
คน 83 รูปต้นตะเคียน
ที่ต้นตะเคียน
อือฮึ
แล้วเรา ได้เท่าไหร่
ก็100 คูณ 100อะค่ะ
อ๋อ100 คูณ 100
อืม
สามตัวตรงสามตัวโต๊ด
ซื้อ สามตัวตรง
และสองตัวได้ไหม
ได้20
ได้20
สองตัวล่างบนตัวละ20 บาท
อืม
แล้วระหว่าง
57 กับ 83
อืมอืม
ตอนที่รูปตอนที่ขอเนี่ย
แล้วจะมี
บนอะไรไว้บ้างคะ
การมาแก้บนไหม
ยังไม่ได้บนอะไรเลยคือว่าตอนแรกก็พูดคุยกันบอกว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะมาตั้งศาลใหญ่ให้เลย
อืม
อืม
อืมแต่อันนี้คือว่าเราถูกน้อยเราก็เลย
แต่ตอนนี้รางวัลนี้
เดี๋ยวคือว่าตอนนี้ยังตั้งศาลไม่ได้ต้องรอหลังออกพรรษาก่อนวันที่ 15 ตุลา
อืม ก็จะมีการถวายศาลให้ท่านอยู่
ใช่ค่ะ
และได้มาบอกท่านยัง
ยังไม่ได้มา
อ๋อเพิ่งมาวันนี้
ก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำบุญเสร็จก่อนพาท่านไปทำบุญด้วยโรงทาน
อืม อืม
ที่วัดป่าพระแก้ว
อืม
พรุ่งนี้
อืม ก็วันนี้ก็ได้โอกาสมาแล้วก็เดี๋ยวก็ได้บอกท่านไปด้วยเนาะ
จ้าโอเค
แล้วก็ มาดูวิธีการวันเนี้ย
บวงสรวงบ่
มาแก้บนเหมือนกันวันนี้นำชุดมาถวายท่านมาแก้บนเหมือนกันแล้วก็เดี๋ยว เรามาบอกกล่าวท่านพร้อมๆกันเนาะแล้วพี่ก็จะมีการมาตั้งศาลก็รอหลั
จ้า รอหลังออกพรรษาไปแล้ว
งออกพรรษาก็คือ
หลังจากวันนี้ จะขออีกไหมคะ
ก็จะขออยู่แต่ก็ยังไม่รู้ว่าวันไหนเดี๋ยวต้องดู เวลาและโอกาส
เดี๋ยวดูวันใกล้ๆใช่ไหม
อืม ไม่ได้ตั้งใจขออะไรมากคือว่า
วันนั้นถูกหลายคนไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
ใช่
เนาะ
เพราะไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเลย
แต่ขอได้แล้วก็ต้องซื้อ
ไม่มี
แล้วที่หยิ
ไม่มีเงินจะจ่ายค่าหวยเขาเลยไม่กล้าซื้อ
บลอตเตอรี่วันนั้นได้บ้างไหมคะ
เต
เต
อ๋อ
เออ
830ลอตเตอรี่
เขาบอกว่า
อืม 830
ก็มัน
เขาบอกว่าเดี๋ยว
083มันไม่มีไงก็เลยบอก
มันมีแบบเขาบอกว่าอยากจะให้อ่ะพี่มาลูกอีกครั้งหนึ่งแต่เดี๋ยวพี่ต้องนัดวันผมด้วยนะ
ใช่
ได้มาเนาะนะครับเดี๋ยวเรามารอติดตามคุณพี่ชื่อ
โอเค
เป็นพี่เต๋าก็ได้
พี่เต๋า
พี่เจนนี่เออ
คุณพี่เต๋า
ใช่
เจนนี่ก็ได้แต่คือว่า
อ๋อ
คนในสังขะเขาจะจำได้คือเต๋าคุณเต๋าครัวคุณเต๋า
คุณ คุณเต๋านะครัวคุณเต๋าเนาะ
อาหารอร่อย
อาหารอร่อยเด็ดสุดในสังขะแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับ
ใช่
อืมคนโตเนาะ
เป็นคนที่พูดน้อย คือไม่เกรี้ยวกราดนะ แต่ว่าท่านมีความรู้สึกว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างเนี้ย ก็อยากให้ทุกคนได้เห็น อยากให้ทุกคนนี่แต่ถ้าใครมาขอนะลูกนะ แม่คิดว่าได้ทุกคนนะ ไม่เฉพาะแม่นะ อาจจะได้ทุกคน เพราะว่าท่านใจดีมาก เหมือนย่าไตเนี่ย ท่านก็ใจดีมากค่ะ ท่านใจดีมาก คือมันมีความรู้สึกเย็นเย็นใจอ่ะ มีความรู้สึกอบอุ่น เหมือนเราไม่ได้กลัวแม่ไม่กลัวอะไรเลยนะ แม่มานั่งอยู่ตรงนี้แม่ไม่มีความรู้สึกกลัว ไม่มีความรู้สึกกังวลหรือไม่มีความมันเหมือนมันอบอุ่น เหมือนเรามาหาญาติผู้ใหญ่ เหมือนเรามาหา แม่ก็ไม่บอกไม่ถูกอ่ะแต่แม่ไม่กลัว ก็เฉยๆนะคะอบอุ่น
ครับ วันนี้ก็ ขอบคุณแม่ครูนะครับแล้วก็อยากให้แม่ครูขอบคุณ FC ที่ ช่วยเหลือทางด้าน ปัจจัยเลยนะครับ
ค่ะลูกก็ปัจจัยที่ลูกจ๋าให้แม่มานะคะแม่ก็ซื้อชุดถวายย่านะคะก็อย่างที่เห็นนะคะแม่ก็ซื้อ2ชุดเนาะก็จะเป็นชุดไทยโบราณแล้วก็ชุดไทยเดิม ก็อย่างละชุดถวายย่าใจแล้วก็ถวายแม่ตะเคียนแม่ตะเคียนมีนามว่าเจ้าย่าทองใบนะคะ แม่ตะเคียนทองใบท่านชื่อแบบนี้นะคะ แล้วก็ซื้อผลไม้9อย่าง น้ำเปล่าแล้วก็น้ำมะพร้าว ก็ตามที่ลูกให้มาแม่ก็ใช้สอยไปทั้งหมด แต่ว่าจะบอกว่าหมดเดี๋ยวแม่หาว่าแม่โกหกมันเหลืออยู่170 บาทกับแม่ตอนนี้ <laughs> ใช่ 170 บาทที่เหลืออยู่นะคะ
170 บาทที่เหลือ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็
แม่ใบหวย ไม่มันเหลือจริงๆเงินมันเหลือ170 บาทค่ะ
ก็วันนี้ก็เราก็มาท่ามกลางสายฝนเนาะ
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณ
คือเดี๋ยวแม่ขอพูดอีกนิดนึงว่าที่แม่ทำให้มาทำนะคะแม่รักลูกๆแม่ทำให้ FC ของแม่ล้วนๆแม่ทำให้กับคนที่เชื่อแม่แล้วก็ดูแม่ แม่ทำให้คนที่ติดตามแม่ คือสำหรับคนที่ไม่ชอบแม่ก็แม่ก็ขอขมาค่ะแต่ที่คนที่ชอบแม่ก็ขอบคุณนะคะแต่ที่ทำให้ลูกๆจ๋าทุกคนในวันนี้ก็คือทำให้ลูกๆล้วนๆเพราะว่าเมื่อวานแม่ครูไม่ซื้อแม่ครูกลัวมันจะไม่ออก แม่ครูไม่ซื้อค่ะเมื่อวานนี้รู้ว่ามันจะออก83แต่ไม่ซื้อถ้าแม่ซื้อแม่กลัวมันจะไม่ออกเมื่อวานนี้ ค่ะก็เลยได้ติดต่อกับลูกประวัติไปนั่นแหละว่าถ้าใครถูกก็นู่นนี่นั่นเพราะว่าเมื่อวานนี้แม่ซื้อไม่ซื้อแม่อดทนไม่ซื้อเพราะจะให้ลูกๆถูก ค่ะ
ถูกกันทั่วหน้า
ค่ะก็ออกจริงๆวันนี้ก็แม่มั่นใจนะคะถ้าไม่วันนี้ตอนเย็น พรุ่งนี้เราลุ้นกันได้เลยไม่ต้องไปซื้อเยอะเนาะ
อืม
ค่ะตามนี้ค่ะลูก
ตามนี้เลขที่ให้
ค่ะ
ย้ำอีกรอบ
74 86 12ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก็อีกประมาณสัก2-3นี่เป็นความคิดส่วนตัวเนาะ
ขอบคุณแม่ครูค่ะ
คือแม่ก็พูดตามความรู้สึกนะคะ
ครับ
จะถูกต้องไม่ถูกต้องแม่ก็ขอขมากับคนโบราณโบราณที่อยู่ที่นี่นะคะแม่คิดว่าที่นี่เป็นสถานที่ของคนโบราณก็คือเป็นของลาว ที่ลาวแม่ก็ไม่รู้นะเพราะว่าในเขตโขงที่แม่ไปเนี่ยก็ตั้งแต่ร้อยเอ็ดมาจนถึงที่นี่แม่ก็ยังมั่นใจว่าเป็นที่เมืองลาวเมืองลาวเป็นของเมืองลาวอ่ะ เมื่อ300 ปีอ่ะ คิดว่า ย่าคำไตนี่แม่ก็คิดว่าเป็นเจ้านางของลาวเหมือนกัน ในความรู้สึกของแม่ แล้วก็ในความรู้สึกของย่าตะเคียนแม่ก็รู้สึกว่าท่านก็เป็นคนเหมือนเป็นคนลาว ค่ะ คือท่านโดนแบบว่า เขาเรียกยังไงอะนักโทษเนาะ โดนเอาข้ามมาจากฝั่งลาวมาที่นี่นะคะ
อืม
หรืออาจจะเป็นเมืองเก่าของท่านแล้วมาโดนตีแตกออกไปแม่ก็ไม่รู้แม่ไม่เข้าใจในตรงนี้แต่สัมผัสได้ประมาณนี้
อืม
ค่ะ
แล้วเมื่อวานขอเลขได้แล้วก็เราก็มาแก้บนที่นี่เนาะแล้ววันเนี้ยเราได้ตัวเลขอะไร
ใช่ วันนี้เราได้74
74
74กับ86
86
ค่ะแต่ธูปไม่ไหม้12 ดอก
2
เพราะว่าทั้งหมดแม่เอาธูปมาน่ะ86 ดอกแต่ว่ามันไม่ไหม้12 ดอก มันไหม้แค่74 ดอก แม่ก็เลย มันก็เลยได้ตัวเลขที่เยอะพอสมควรปกติถ้าไหม้หมดก็จะเป็นตัวเลขตัวเดียวแต่วันนี้มันเป็นในลักษณะอย่างนี้อะลูก
อืม
แม่ก็อย่างที่แม่บอกว่าจุดธูปวันนี้มันไม่เหมือนทุกครั้งที่จุดเพราะว่าฝนตกหนึ่งฝนตกลมทุกอย่างมันองค์ประกอบมันมีแล้วก็ธูปก็เปียกด้วยเพราะฝนตกเนาะ
ครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่แม่กำออกมาน่ะ86 ดอก แต่ที่นับที่มันไหม้จริงๆอ่ะได้แค่74
อืม
ค่ะลูก
แล้วสัมผัส
สองดอกนะ
เป็นยังไงสัมผัสเจอยังไงบ้างที่นี่
ที่นี่เหรอคะ ที่นี่ก็ ที่นี่ใจดีนะเทวดาที่นี่ใจดีใจดีมาก ที่นี่ ภูมิที่เสียชีวิตไปแล้วหรือว่าที่เป็นเทวดาหรือเป็นลูกเทวาที่นี่ท่านใจดีมาก